วิธีเอาชนะความกลัวและความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน ความกลัวและความวิตกกังวล เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในชีวิตของทุกคน แต่เมื่ออารมณ์เหล่านี้กลายเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย และรุนแรงจนกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวัน การหาวิธีจัดการกับมัน เป็นสิ่งที่จำเป็นในบทความนี้ เราจะมาดูวิธีการต่างๆ ในการเอาชนะความกลัว และความวิตกกังวล พร้อมตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงการใช้วิธีเหล่านี้ในชีวิตจริง 1. การยอมรับความกลัวและความวิตกกังวล สิ่งแรกที่ควรทำเมื่อเผชิญกับความกลัว และความวิตกกังวลคือการยอมรับอารมณ์เหล่านี้ อย่าพยายามปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงมัน เพราะการพยายามหนีจากความกลัว หรือความวิตกกังวลอาจทำให้มันรุนแรงขึ้น การยอมรับว่าเรารู้สึกเช่นนั้น จะช่วยให้เรามีสติและพร้อมที่จะจัดการกับมันได้ ตัวอย่าง สมมติว่าคุณต้องพูดต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก คุณอาจรู้สึกกลัวหรือวิตกกังวลอย่างมาก การยอมรับว่าอารมณ์นี้เป็นสิ่งธรรมดา และเกิดขึ้นกับทุกคน จะช่วยให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้น และสามารถเตรียมตัวได้ดีขึ้น ถ้าคุณกลัวการขึ้นเครื่องบิน แทนที่จะพยายามไม่คิดถึงมัน การยอมรับว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่จะกลัว และเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางทางอากาศ จะช่วยให้คุณจัดการกับความกลัวได้ดีขึ้น 2. การหายใจลึกและเทคนิคการผ่อนคลาย การหายใจลึกๆ และเทคนิคการผ่อนคลาย สามารถช่วยลดความวิตกกังวลและความเครียดได้ การหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกช้าๆ จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และลดความตึงเครียดในระบบประสาท นอกจากนี้การฝึกเทคนิคการผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิหรือการทำโยคะ ยังเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความวิตกกังวล ตัวอย่าง ก่อนเข้าสอบ คุณอาจรู้สึกกดดันและวิตกกังวล การหายใจเข้าลึกๆ และนับเลขในใจเป็นจังหวะ จะช่วยให้คุณสงบสติ และทำให้สามารถโฟกัสกับข้อสอบได้ดีขึ้น ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเครียดจากงาน การฝึกทำสมาธิวันละ 10 นาที ในตอนเช้าหรือก่อนนอน จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในวันถัดไป 3. การฝึกจิตใจด้วยการคิดบวก ความกลัวและความวิตกกังวล มักจะเกิดจากการคิดในแง่ลบ การฝึกให้ตัวเองคิดบวก หรือมองเห็นมุมดีของสถานการณ์ จะช่วยลดความกลัวและความวิตกกังวลได้ ลองถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ แทนที่จะคิดว่า อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุด ตัวอย่าง หากคุณกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนงานใหม่ ให้ลองคิดถึงโอกาสใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้น เช่น การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือการได้เจอเพื่อนร่วมงานที่น่าสนใจ ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกตื่นเต้นแทนที่จะกังวล เมื่อคุณรู้สึกกลัวว่าจะทำผิดพลาดในการนำเสนอ ให้คิดถึงผลลัพธ์ที่ดีที่อาจเกิดขึ้นจากการนำเสนอ เช่น การได้รับคำชื่นชมจากผู้ฟัง หรือการได้โอกาสในการพัฒนาตัวเอง 4. การเผชิญหน้ากับความกลัว การเผชิญหน้ากับความกลัว เป็นวิธีหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะมัน หากเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่กลัวตลอดเวลา ความกลัวนั้นจะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น แต่หากเรากล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน เราจะพบว่าความกลัวนั้น อาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และเราสามารถจัดการกับมันได้ ตัวอย่าง ถ้าคุณกลัวการพูดต่อหน้าผู้คน ให้เริ่มจากการพูดในกลุ่มเล็กๆ แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่การพูดต่อหน้าผู้คนที่มากขึ้น จนกว่าคุณจะรู้สึกมั่นใจ หากคุณกลัวการขับรถในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ให้เริ่มจากการขับรถในช่วงเวลาที่การจราจรน้อย แล้วค่อยๆ เพิ่มความท้าทายด้วยการขับรถในช่วงเวลาที่คนพลุกพล่านมากขึ้น 5. การให้ความสำคัญกับปัจจุบัน ความกลัวและความวิตกกังวล มักเกิดจากการคิดถึงอนาคตหรือการย้อนคิดถึงอดีต การฝึกตนให้มีสติกับปัจจุบัน และยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ จะช่วยให้เราหยุดความวิตกกังวล และโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้ ตัวอย่างเมื่อคุณรู้สึกวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต ให้ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อพิจารณาสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ เช่น การสนใจลมหายใจของตนเอง หรือการรับรู้ถึงเสียงรอบตัว หากคุณกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ของโปรเจกต์ในที่ทำงาน ให้โฟกัสกับงานที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ โดยไม่คิดมากเกินไปถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การเอาชนะความกลัวและความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ ด้วยการยอมรับอารมณ์เหล่านี้ หายใจลึกและผ่อนคลาย ฝึกคิดบวก เผชิญหน้ากับความกลัว และให้ความสำคัญกับปัจจุบัน เราสามารถลดความกลัวและความวิตกกังวลลงได้ และมีชีวิตที่มีความสุขและสงบสุขมากขึ้น หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1% ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ